เปิดภาพพระธาตุโนนตาลอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม หลังพังถล่มลงมาทั้งหลัง เหตุเกิดเมื่อช่วงเช้าวันที่ 12 ตุลาคม 2568 เวลา 9:41 นาที ซึ่งหลังจากการพังถล่มพบโบราณวัตถุประเมินมูลค่ามิได้หลายรายการ พระธาตุโนนตาลบ้านธาตุหมู่ 9 ตำบลโนนตาลอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2445 เป็นพระธาตุที่มีรูปทรงคล้ายกับพระธาตุพนม ถือเป็นโบราณสถานที่มีอายุกว่า 123 ปี พระธาตุแห่งนี้มีความสำคัญยิ่งต่อชาวอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม เป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่สะท้อนศรัทธาและภูมิปัญญาชนเผ่าย้อ ซึ่งเป็นอีกชนเผ่าหนึ่งที่มีเอกลักษณ์ทางภาษาและวัฒนธรรมที่โดดเด่นในภาคอีสาน กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเมื่อปีพุทธศักราช 2560 แต่เมื่อปีพุทธศักราช 2566 มีการตรวจพบรอยร้าวรอบองค์พระธาตุ สำนักศิลปากรที่ 9 จึงได้นำเหล็กและลวดสลิงมารัดไว้เพื่อป้องกันการพังทลายครับ จากเหตุการณ์พระธาตุโนนตาลพังถล่ม หลายภาคส่วนทั้งปกครองจังหวัดนครพนมและสำนักศิลปากรที่ 9 ได้รุดลงพื้นที่อย่างเร่งด่วน เบื้องต้นได้นำเชือกเข้ามากั้นบริเวณโดยรอบห้ามบุคคลที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปในองค์พระธาตุโดยเด็ดขาด เพื่อป้องกันสิ่งของมีค่าภายในองค์พระธาตุสูญหาย มีการจัดเวรยามรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงครับ ชาวบ้านธาตุบอกว่าในองค์พระธาตุมีสิ่งของที่มีค่าประเมินมูลค่ามิได้ ที่บรรพบุรุษนำมาบรรจุไว้ในองค์พระธาตุเพื่อกราบไหว้บูชาเป็นจำนวนมาก จากการเข้าสำรวจของเจ้าหน้าที่กรมศิลปากร มีการค้นพบพระพุทธรูปโบราณสำริดจำนวน 3 องค์ พบยอดฉัตรพระธาตุทองเหลือง 5 ชั้นมีความยาวประมาณ 2 เมตร นอกจากนี้ยังพบสร้อยทองคำและสร้อยสังวาล